สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมตาหวานอีกเช่นเคยสำหรับในวันนี้ผมเองจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่องจอห์นวูนักฆ่าดาบเทวดาเมื่อแปดร้อยปีก่อนพระโพที่เดินทางจากอินเดียมายังแผ่นดินจีนและอยู่ในวังหลวงถึงสามปีจากนั้นท่านก็ฝึกวิทยายุทธจนกลายเป็นปรมาจารย์กังฟูหลังจากท่านมรณภาพสังขารของท่านก็ได้ถูกฝังไว้แต่ต่อมาร่างของท่านก็ถูกขโมยไปถูกแยกเป็นสองส่วนและก็มีข่าวลือว่าใครก็ตามที่ได้ครอบครองสังขารของท่านจะกลายเป็นยอดฝีมือกังฟูและจากคนที่ใกล้ตายจะมีชีวิตที่แข็งแรงคนแขนขาขาดก็จะกลับมามีแขนขาอีกครั้งจากนั้นมากลุ่มศิลาดำก็ได้เข้าร่วมเพื่อแย่งชิงซากสังขารของท่านและมีข่าวลือว่าครึ่งหนึ่งของสังขารอยู่กับเสนาบดีจางไหตัวบ้านของเสนาบดีจางไหตัวที่มีผู้นำที่ชื่อว่าราชากงล้อที่มาพร้อมกับสมุนเพื่อแย่งชิงสังขารจากเสนาบดีจางไหตัวและฆ่าทุกคนรวมถึงพระเอกของเราลูกชายเสนาบดีจางไหตัวพิรุณหนึ่งในกลุ่มศิลาดำที่ใช้เวลาโกลาหลแอบเอาซากสังขารและเงินหนีออกจากกลุ่มศิลาดำและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยกลุ่มศิลาดำนำด้วยหัวหน้าอย่างราชากงล้อที่ออกประกาศให้ยอดฝีมือจากทั่วแดนอาทิตย์ใครก็ตามที่จับตัวพิรุณมาได้จะมีรางวัลให้อย่างงามยอดฝีมือแต่ละคนก็ได้นำภาพเหมือนพิรุณไปเพื่อล่าตัวมารับรางวัลและพระเอกของเราที่น่าจะตายแล้วก็ได้มาเจอกับพิรุณที่กำลังถือซากสังขารของท่านโพและทั้งสองก็ได้ประลองวิชากันแต่ทว่าพระเอกของเราที่มีแผลฉกรรจ์เต็มตัวก็พ่ายแพ้ให้กับพิรุณก็ร่วงลงจากสะพานไปพิรุณก็ได้เจอกับผู้ทรงปัญญาที่ฝึกซ้อมวิชากับพิรุณดาบกระบี่วลีไหลผู้ทรงปัญญาที่กล่าวว่าดาบกระบี่วลีไหลมีจุดอ่อนอยู่สี่จุดผู้ทรงปัญญาที่เกรงว่าถ้าวันหนึ่งพิรุณได้เจอปรมาจารย์ตัวจริงจะโดนเขาสับเป็นชิ้นๆผู้ทรงปัญญาก็ได้สละชีวิตเพื่อขอให้พิรุณยกเว้นจากชีวิตที่ถือดาบและแสวงหาธรรมะและใช้ชีวิตปกติดังคนธรรมดาทั่วไปหลังจากนั้นพิรุณก็ได้ศัลยกรรมใบหน้าใหม่เพื่อหลบหนีจากกลุ่มศิลาดำหลังจากที่นางได้รักษาตัวจากการศัลยกรรมนางก็ได้นำร่างของท่านโพไปฝังไว้ที่วัดในยอดเขาและมาเช่าบ้านอยู่ในเมืองหลวงและนานวันวันเวลาผ่านผ่านเธอก็ได้พบรักกับหนุ่มรูปหล่อที่ทำงานรับจ้างส่งของด่วนพิเศษในเมืองหลวงทั้งสองก็ได้แต่งงานกันและอยู่กินร่วมกันมานานเกือบนับปีในขณะที่ทั้งสองกำลังแลกเงินในธนาคารเมืองหลวงก็มีโจรมาบุกธนาคารเพราะเชื่อว่าร่างของท่านโพถูกฝากไว้กับธนาคารแห่งนี้ในขณะที่พวกโจรกำลังไล่ฆ่าคนที่อยู่ในธนาคารพิรุณก็ได้ใช้วิทยายุทธเพื่อช่วยสามีของเธอราชากงล้อหัวหน้ากลุ่มศิลาดำที่รู้ว่านั่นเป็นฝีมือของนางพิรุณที่กำลังตามล่าราชากงล้อก็ได้ตามสมุนแต่ละคนเพื่อช่วยตามหาตัวพิรุณที่แอบซ่อนอยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้และพวกเขาก็ได้เจอกับพิรุณจนได้ถึงแม้พิรุณจะเปลี่ยนโฉมแต่ราศีของนางไม่เคยเปลี่ยนราชากงล้อก็ได้เสนอข้อตกลงว่าถ้านางให้สังขารอีกครึ่งของท่านโพและมาช่วยกลุ่มศิลาดำชิงอีกครึ่งจากเศรษฐีจางต้าฉิงแห่งสหธนาคารแล้วพวกเขาจะปล่อยนางกับสามีไป ด้วยความรักนางจึงตกลงที่จะทำตามข้อเสนอนี้วันถัดมาสองสามีภรรยาที่จะขายอีกครึ่งให้กับจางต้าฉินแต่ทว่ามันคือแผนการที่จะชิงอีกครึ่งจากจางต้าฉิงและเหตุการณ์ชุลมุนก็เกิดขึ้นเธอคนนี้ก็ขโมยสังขารของท่านโพไปแต่สมุนของราชากงล้อก็ตามไปฆ่าเธอจนได้และกลุ่มศิลาดำก็หักหลังกันเองเพราะอยากจะครอบครองร่างของท่านโพพิรุณก็ได้วางร่างของท่านโพอีกครึ่งเอาไว้และไม่ขอเกี่ยวข้องกับกลุ่มศิลาดำอีกต่อไปขณะที่พิรุณกำลังจะจากไปพลอยฟ้าสมุนของราชากงล้อก็ตามมาฆ่าพิรุณพิรุณที่ละทิ้งการฆ่าหันแล้วก็ได้แต่รับเพลงดาบของพลอยฟ้าจนเธอได้รับบาดเจ็บเธอที่หนีกลับมาได้ก็ได้บอกกับสามีให้หนีไปจริงๆแล้วสามีของเธอนั่นก็คือพระเอกของเรานี่เองพระเอกก็ได้นำร่างของเธอนอนลงไปและหยิบกระบี่สองเล่มที่ซ่อนไว้ใต้อิฐมารับจนคมกริบขณะนั้นเองสมุนของราชากงล้อที่มาเห็นดาบคู่ของพระเอกก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือบุตรชายของเสนาบดีจังไหตัวที่ถูกเขาฆ่าเมื่อหลายปีก่อนวิทยายุทธของเขาแก่งกล้าสามารถสมุนของราชากงล้อสองคนก็ไม่สามารถเอาชนะพระเอกของเราได้พระเอกก็ได้ฆ่าสมุนของราชากงล้อไปหนึ่งคนแต่พลอยฟ้าที่ถูกฟันไปที่หลังจนกลายเป็นแผลยาวและเธอก็ได้หนีไปพลอยฟ้าที่มาหาราชากงล้อเพื่อให้ราชากงล้อรักษาบาดแผลบนหลังของเธอราชากงล้อก็ได้ใช้มือลูบไล้ในการรักษาทำให้พลอยฟ้ารู้สึกเพลิดเพลินและก็เกิดอารมณ์พลอยฟ้าและราชากงล้อก็ได้กอดจูบกันอย่างดุเดือดพลอยฟ้าที่ขาดของมานานก็ได้เอามือจับไปที่มังกรของราชากงล้อแต่ทว่าแท้จริงราชากงล้อเป็นขันทีมังกรของเขาเลยด้วนไปเพราะอย่างนี้เขาเลยอยากครอบครองซากสังขารของท่านโพเพื่อให้มังกรของเขางอกออกมาใหม่และได้เป็นชายชาตรีอย่างที่เขาต้องการพลอยฟ้าที่รู้ว่าราชากงล้อเป็นขันทีก็หมดอารมณ์และก็เอาเงินส่วนแบ่งไปแต่ราชากงล้อที่รักเธอมากจึงสกัดจุดทำให้ร่างกายของเธอขยับไม่ได้จากนั้นก็นำตัวเธอไปฝังทั้งเป็นที่ใต้สะพานส่วนพิรุณที่พระเอกพามารักษาก็ได้รู้แล้วว่าแท้จริงพระเอกเป็นใครพระเอกที่รอดตายจากการสังหารของพิรุณในวันนั้นฝนก็ตกหนักและมีคนช่วยพระเอกเอาไว้และได้ศัลยกรรมใบหน้าใหม่ให้กับพระเอกพระเอกที่จะแก้แค้นให้พ่อของเขาแต่ก็ไม่ได้ฆ่าพิรุณภรรยาของเขาที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานับปีพระเอกที่ลังเลใจก็โดนภรรยาสุดที่รักสกัดจุดทำให้ร่างกายของพระเอกเคลื่อนไหวไม่ได้ขณะนั้นราชากงล้อก็ได้มาถึงราชากงล้อคือปรมาจารย์ที่สอนกระบี่วาลีไหลให้กับพิรุณเขาได้ใส่จุดอ่อนสี่จุดในขบวนท่าของกระบี่วลีไหลพิรุณที่เกือบจะพ่ายแพ้ให้กับราชากงล้อก็นึกถึงผู้ทรงปัญญาที่เคยชี้แนะถึงจุดอ่อนสี่จุดให้กับพิรุณพิรุณจึงเลียนแบบท่าของผู้ทรงปัญญาและเอาชนะราชากงล้อได้ขันทีที่อยากเป็นชายชาตรีก็สิ้นลมหายใจ พิรุณที่ได้รับบาดเจ็บเกือบไม่รอด พระเอกที่ฟื้นขึ้นมาที่คิดว่าพิรุณภรรยาของเขาตายแล้วก็เสียใจมาก ถ้าตอนนั้นเขาปล่อยวางความแค้นได้ ก็คงได้ใช้ชีวิตกับภรรยาสุดที่รัก ขณะนั้นพระเอกกำลังกอดร่างของเธอ ก็ได้ยินเสียงภรรยา พระเอกที่รู้ว่าภรรยาของเขายังไม่ตาย ก็ดีใจเป็นอย่างมาก และก็อุ้มภรรยาของเขากลับบ้าน และภาพยนตร์เรื่องจอห์นวูนักฆ่าดาบเทวดาก็จบลง ถ้าคลิปนี้สนุกก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ